สวัสดีครับทุกคน สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เนี่ย ผมถาม มาน้องลูกนะครับ อ่า ไม่มีใครจองนะครับ ทางเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ว่างนะครับ อ่ามีหนึ่งลูก ทางกับยีเองนะครับเสร็จแล้วนะครับไม่มีเจ้าของนะครับ เนี่ยนก ได้หนึ่งเดือนนะครับดื้อนะครับ ผม ไม่เร่งนะครับ ลองแล้วนะครับ ไม่ว่างจะเร่งนะครับ ปีกแดงนิดเดียวครับ นก วัยรุ่งนะครับ นกอ่อน ทางกับจีเอ็นนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ